ครับเพื่อนๆครับ พี่พัทยานะครับ ในช่อง PPN Channel นะครับ คลิปนี้ก็ พาคุณผู้ชมมายังหาดจอมเทียนนะครับ วันนี้หาดจอมเทียนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ บรรยากาศ น่ามาเที่ยวไหมนะครับ ในช่วงวิกฤตโควิดอย่างนี้นะครับ นะ อันนี้ผมก็จอดรถอีกฝั่งถนนนะครับ แล้วก็เปิดกระจกแล้วก็ถ่ายฝั่งคุณผู้ชมนะครับ หาดจอมเทียนเช้านี้น้ำนิ่งจริงๆนะครับ ไม่มีคลื่นเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะกลับรถไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ รอรถว่างก็จะกลับไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ ได้มีโอกาสมา Liveสดๆที่หาดจอมเทียนนะครับณตอนนี้ก็ 10:04 แล้วนะครับ 10 โมงแล้ว 10 โมงเช้า ว่าจังสั้นเนาะ นี่ครับบรรยากาศหาดจอมเทียนเช้าๆนี่นะครับ ก็มีรถวิ่งประปรายนี่มีสกูตเตอร์ครับว้าวว้าวอะไรนะครับ เดี๋ยวรถโล่งแล้วผมจะกลับรถไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะพาคุณผู้ชมลัดเลาะชมสถานที่เนาะโอเค นี่ครับกลับรถแล้วนะครับ ฟืบนะครับ นี่เลยครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมา ขับรถ ชมชายหาด ว่าอย่างนั้นนะครับโอ้ยตรงนี้โล่งๆดีเหลือเกินนะครับเดี๋ยวหาที่จอดรถ แล้วให้คุณผู้ชมฟังเสียงคลื่นกระทบ หาดทรายสักหน่อยนะครับเนี่ยนะครับ บรรยากาศอย่างนี้นะครับโอ้ยชิวๆเลยนะครับ เดี๋ยวขอ ไปสูด บรรยากาศทะเลสักหน่อยนะครับ เอาละ ดับเครื่องแล้วนะครับฟึบ ไปลงไปด้วยกันครับโอ้ นี่นะครับโอ้ยลืมแมสนะครับสำคัญมากๆนะครับ ไปไหนก็ขายไม่ได้นะครับแมสอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ครับ นี่คือหาดจอมเทียนนะครับ อยู่หน้าโรงแรมเวลคัมบีชจอมเทียนเลยนะครับเวลคัมนะครับ นี่ครับโอ้ตอนนี้ ตรงนี้ลงไม่ได้ครับสูงมากๆนะครับโอ้ตรงนี้อันตรายนะครับเนี่ยนะครับ ต้องมีอะไรกั้นไม่งั้นผมว่าถ้าตกไปนี่ก็ เหนื่อยเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ โอ้โห สูงราวๆร่วม1.50 เมตรได้ครับเนี่ย นะครับนี่คือหาดจอมเทียนนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ มันคิดว่ามีบันไดลงไม่มีครับเขาไม่ได้ทำไว้นะครับ อันตรายมากครับจุดอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ตรงแถวนี้ก็จะเป็น สมประสงค์เก่านะครับเพื่อนๆครับสมประสงค์นะครับ โอ้นี่ครับคลื่นหาดทราย น่าเล่นนะครับน้ำทะเลยามเช้าแบบนี้แล้วไม่มีคลื่นด้วยนะครับว้าวกว้างใหญ่ไพศาล นะครับ เนี่ยครับ ผมขออนุญาตนะครับขับรถดีกว่านะครับซื้อไปเรื่อยๆนะครับ ลงสูตร กลิ่นทะเลแล้วนะครับปึ๊บชึบ เรา ไลฟ์กันสดๆเลยนะครับ เอาละ นี่นะครับ ต้องสวมเข็มขัดนิรภัยก่อนครับแป๊บหนึ่ง <laughs> ลำบากนิดหนึ่งนะครับ1 2 3ถ้าไลฟ์สดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอาละ ลอดเข็มขัดแล้วครับนี่นะครับ โอเค ไปต่อ let's go ปึ๊บเนี่ยนะครับ บรรยากาศเป็นไงครับคุณผู้ชมครับนี่นะครับผมอยู่พัทยาจริงๆแต่ผมก็ไม่เคยมา ถึงหาดจอมเทียนนะครับ ไม่เคยถึงนะครับวันนี้ก็ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับให้มาดูที่ดูทางไว้เผื่อทำมาหากินเนาะ ก็ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีอะไรดีๆก็จะแจ้งผ่านทางช่อง YouTube 2 ช่องของผมนะครับ ช่อง P พัทยา Channel กับ PPN Channel เนี่ยนะครับหน้าเวลคัมจอมเทียนหรือธนาคาร TTB จอมเทียนนั่นเองเมื่อก่อนก็เป็น ทหารไทยเดิมนะครับ นี่ก็วัดกระทิงทองนะครับ เส้นถนน เลียบชายหาดจอมเทียนเนาะนะครับประมาณนั้นเนาะ ตอนนี้เขาปรับปรุงพัฒนาขึ้นเยอะนะครับหาดจอมเทียนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขับรถ ไปจนสุดหาดเลยนะครับสุดหาดจอมเทียนเนาะ สุดทางโค้งดงตาลนู่นเลยนะครับเนี่ยตรงนี้เมื่อก่อนไม่มีไฟแดงนะครับแต่ตอนนี้ก็มีไฟแดงแล้ว ซึ่งถ้าเลี้ยวขึ้นนี่ก็จะเป็น นี่เลยนะครับ เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับเขาเรียกถนนสาย3เลยนะครับ อ้าวโอ้ นี่2เลนนะครับเอาให้เขาไปก่อนเชิญนะครับ คือมันจะมี เลนที่จะต้องเลี้ยวขวารอสัญญาณไฟนะครับก็เลยเป็น ลักษณะนี้นะครับ นี่หาดจอมเทียนยามเช้านะครับเพื่อนๆครับ ชมภาพสดๆไปกับผมนะครับมีสัญญาณกระตุกยังไงก็บอกกล่าวกันนะ เมื่อกี้แวบๆนะครับผมเห็นฝรั่งเขารวมตัวกันเล่นดนตรีนะครับเนี่ยเห็นแล้วเดี๋ยวผมจะหาที่จอดรถนะครับไปชมเขาสักหน่อยนะครับ นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะว้าว นี่นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะชมนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวลงไปชมด้วยกันนะครับ เดี๋ยวต้องดับเครื่องก่อนนะครับ Liveสดๆเงี้ยนะครับมีบรรยากาศอะไรที่หาดจอมเทียน ก็จะเอามาฝากเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวสวมแมสก่อนนะครับเขาจะได้ไม่ อัดกลัวเรา นะครับตอนนี้มือข้างหนึ่งถือกล้องนะครับต้องขออภัยด้วย ต้องสวมแมสเวลาลงจากรถนะครับ นี่แหละครับเวลาทำมืออะไรข้างเดียวก็ลำบากนะครับ โอเค แล้วก็เราก็จะดับเครื่องนะครับ ชึบ ไปลงไป เอาละ ได้ยินเสียงดนตรีไหมครับปั๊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 บนะครับ เนี่ยโอ้โหเยี่ยมเยี่ยม นะฮะฝรั่งเขาเล่นดนตรีอยู่ริมชายหาดนะครับรวมทีมกันนะครับ ว้าว
Just can't wait to get the life I love is I can't wait to get on. Well, we can the band of gypsies, we go down the highway. The best of friends, insisting that the world keep turning on. Just can't wait to get the life I love is the music. I can't wait to get on. I can't wait to get on. I can't
วู้วู้ สุดยอดเลยนะครับนี่นะครับ วู้ โอเค thank you thank you <laughs> นี่แหละครับบรรยากาศยามหาดจอมเทียนนะครับ ก็พอดีผ่านมาพอดีนะครับเพื่อนๆครับก็เห็นเขา รวมตัวกันเล่นดนตรีนะครับ ก็เก็บมาฝากนะครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้จอมเทียนเราน่าเที่ยวนะครับยังไงอยากให้มาเชิญชวนมาเที่ยวเมืองพัทยากันเยอะๆนะครับนะ ฮะ วันนี้ก็มีชาวต่างชาติซึ่งอยู่เมืองไทยนานนะครับ ก็รวมกลุ่มกันนะครับนะใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นเพื่อนด้วยกันไหมอ๋อมานั่งฟังเพลงโอเค ชอบฟังเพลงครับนี่นะครับ ก็เล่นอยู่ริมหาดนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะแล้วก็มีนกมาฟังเพลงด้วยเห็นไหม <laughs> นกพิราบนะครับ
เป็นนักข่าวเหรอคะ
อ๋อทำช่อง YouTube ครับ
แล้วโอกาสต่อไปจะกักตัวอีกไหมคะ
อะไรนะครับ
จะกักตัวอีกไหม
อ๋อ ไม่กักแล้วครับ ไม่กักแล้วสบายๆชิวๆแล้วนะ นี่นะครับ โอ้บรรยากาศนะครับ เนี่ยตรงนี้มันสูงมากนะครับเพื่อนๆครับ มันต้องมีบันไดลงตรงนู้นนะครับ อ๋อตรงนี้ครับเดินตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดินไปหน่อยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ วันนี้ก็ ช่อง PPN Channel นะครับ ไม่ค่อยได้มีความเคลื่อนไหวนะครับ ก็ มีโอกาสได้มา Liveสดที่หาดจอมเทียนนะครับ เนี่ยมาชมบรรยากาศหาดจอมเทียนนะตอนนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นะชิลๆสบายๆนะครับ ในวันพฤหัสบดี แล้วก็มีฝรั่งนะครับ รวมตัวกันมาเล่นดนตรีเพื่อความสุขนะครับ จริงๆนะครับ เป็นบรรยากาศที่โอเคเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ เนี่ยฮะทุกคนก็มีอุปกรณ์มาพร้อม
Always happiness through Christ our Lord. Around every corner, they seem to smile.
เนี่ยฮะ เดี๋ยวจะพาเดินชมชายหาดสักนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผม Liveสดนานๆเดี๋ยวมันจะอัพโหลดช้านะครับ ตอนนี้ก็ นี่ครับคือหาดจอมเทียนนะครับ เพื่อนๆครับ บรรยากาศยามเช้าๆเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีโอกาสก็มาเที่ยวหาดจอมเทียนกันนะครับนะ มันเป็นอะไรที่แบบเนาะเป็นความสุข เรา ไขว่คว้าหานะครับ ก็นี่แหละครับ ตอนนี้ก็ โควิดก็ระบาดนะครับ ยังไงก็ไม่ประมาทกะไม่ตกนะครับนะ ให้ปิดภาพด้วยบรรยากาศของชาวต่างชาติเล่นน้ำไปเลยนะครับ เราเจอกันในคลิปหน้านะครับ ช่อง PPN Channel นะครับ สวัสดีนะครับ